มาเป็นคนจะหาไม่มีทุกเลยนะหาไม่มีหรอกเป็นคนใหญ่เท่าไรยิ่งทุกข์มากเท่านั้นเป็นธรรมดาของคนเชื่อเชื่อกมนี่กูจะบอกมึงไปดูก็ได้ตัวกรมนนะ่ะตัวเปรตมึงมึงยังไม่เคยเห็นเปรตมึงอยากรู้ตัวจริงก็มงไม่อยาก ไปดูสถานช่งเคราะห์เด็กชายเด็กหญิงสถานช่งเคราะห์คนพิการที่อยู่กรุงเทพไปดูเท่านั้นเลยเขาเรียกว,ว่าเปรตหัวจตระมเทิมกำหัวไอหัวจตระมเทิมยังไแข้งขาก็ไม่มีมีแต่ตัวบางทีแขนไม่มีมีแต่ตัวบางทีมีแขนมีขาแต่ว่าใช่ไม่ได้แขนรีบขารีบ มีทุกประเภทเลยเปลยดไปดูเอาเองแต่หลับอันนี้บอกไม่ถูกไปดูการระลึกชาติได้กูก็ไม่เห็นสักทีไม่เคยประสบไปตัวเองมันล่ไม่นถูกหรืการระลึกชาติได้มันต้องโน้นได้สำเร็จเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะืู้บหมดนี่ว่าชาตินั้นเกิดเป็นนั้นชาตินั้นเกิดเป็นนั้นชาตินั้นเกิดเป็นนั่น ผู้ทุกชนยางนัแน่นเหลือกิเลสอย่างนานนก,นนกูนี่ตอบไม่ได้เลยอันนี้และรไม่ได้ตัวก <c oughs> ูใครๆก็รู้ว่ากูนี่เป็นพระที่พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง <c oughs> เป็นพระที่ช่วยชาติดีวงหนึ่งกันพระที่มีไรายได้ดีๆทั่วแผ่นดินไทยพูดทึงเรื่องไรมีไรายได้ดีๆนะถ้าทำอย่างกูนะ่ะบ้านเมืองของเราไม่กระจกอย่างนี้หรอก ถ้าช่วยกันจริงๆเนะี่ยเป็นได้ว่าเขาให้กูก็ให้กูก็ให้กูเก็บดาสมดาลมกันเป็นการใหญ่ลงมัวเมากันอยู่นี่แหละคระับคนว่ากูดีก็มีคนว่ากูไม่ดีก็มีแต่ว่าอย่าไปหลงคำว่าดีก็ช่างเขาครับำว่าชั่วก็ช่างเขาครับดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเองคาว่าดีก็ช่างเขาคนมายกยองเถ,ถือนเยินยอ ก็มีครับแต่ว่าเราจะไปดีใจเขาว่าชั่วก็จะเสียใจอย่าไปดีแต่สอนคนอื่นหลายสอนตัวเองเมื่อไ่หนาพระนี่สอนคนอื่นนแม่ไว้รวยแก้วรอยน้นสอนนั่นอย่างน้ำไหลไฟดับแต่ตัวเองไม่สอนให้เขาบริจาคทานในงานบริจาคทานยังไงตัวเองไม่ทํำมัเก็ดูก่่นใครมันจีเชื่อเราศาสนาไม่เสื่อมศาสนาเขาสะอาดปราศจากมนุษย์คือเก่า แต่ว่าใจคนน่ะมันเสื่อมเองกูว่าอย่างนี้ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั่นไม่ใช่ว่าจะไปอวดดีอวดเก่งอะไรห้อยคอไปใส่กระเป๋าไปกระตุ้นเปลี่ยนใจว่าเราจะไปทําสิ่งที่ช่วยชาติสละเลวอย่างหนึ่งอย่างไรก็ให้นึกถึงกุญประหรือว่าไอ้พระที่อยู่กับเรานี่ความหมายกูออกไปอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอาไปยิ่งไม่ตายฟันไม่ตายกูไม่เคยพูดคือใครมาบริจาคก,กับกู กูถือว่าเขามาฝากเขาไววเขาไม่มาให้กูเป็นสมบัติส่วนตัวกูแต่กูตีกลับไปเหมือนกับว่าเอาเงินมาถวายลวงพ่อแต่ว่ากูไม่บ้าเอามาถวายกูกูตีกลับว่าเขามาฝากกูกูต้องทําเอาเงินมูลนัาไปทําสาธารณประโยชน์ส่วนรวมไม่เก่ประเทศชาติบ้านเมืองอย่ามากักกันเอาไว้ไม่ได้คนที่เขาบริจาคเขาจะได้รับอันิสงส์บ้างอย่ามาว่าของกูของกูอยู่นี่ใช่ไม่ได้ ทำบุญนี่มันต้องดูเหตุการณ์ถึงจะได้บุญโรงสีใหญ่เนี่ยเขาสีขับแบบวันหนึ่งหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันก็จบเราเอาข่าวสารพองเราไปให้โรงสีใหญ่เขาถามว่ามาทาไมตาอยากจะมาทาบุญวางมืต้องกันแหละไอ้หนูกะจกหูปราบกินไปเถอะเขาไม่ยินดีจะได้จการที่จะทําบุญมันต้องรู้เหตุการณ์ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าทำสร้างจะจะให้ได้บุญมากจริงๆก็ ไม่อยากสาร้างโรงเยียนก็สร้างโรงพยาบาลสร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็ดีเพราะคนมันเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปโร,รงพยาบาลมึงไปดูแถวแม่บ้านนะสถานที่หนึ่งที่ใดจนจะหาบ่อนพักไม่มีรเราไปนอนตามฟุตบาทก็มีโรงเรียนก็หาโรงเรียนลเราเรียนไม่มี มันแน่นกันไปหมดแล้วสร้างโบสถ์ตั้งหลายล้านบาทนานๆจะมีพระม,มาบวชสร้างเมนก็านานๆจะมีศพมาเผาสร้างศาลาก็านานๆจะมีคนมาฝักมันต้องสร้างดูตามเหตกุการณ์ใครจะมาทอดกระถิ่นให้กูก็ตามทอดผ้าป่ายกูก็ตาม,าก,ก,ตามากูถามเลยว่าจะมาพักแรมคืนไหมครับแต่ก็บอกขอพักแรมคืนไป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 วัาถอดใหม่ไปวันนึ่งไม่รับเรอครับไม่รับจริงๆริง เป็นผ้าป่าก็ทำกันถินก็เถงเพราะอะไรมาเล่นไพ่กันเล่นไพ่กันบนสลาทาั้งลาบทั้งก้อยกันเทนี้ถึงเวลาจะทำายก็จริงๆก็ไม่กี่บาทเมื่ก็ซื้อเหล้ากินหมดเลยค่ารถก็ไม่กินเลยเลยไม่ได้กี่บาทก็มานถือโอกาสมามนบนสนุกจริงๆครับงานน,น,นกูไม่เอากูรับคานกูลุกขึ้นเวลาชาวเห็นได้ปว,วดตุราลมเป็นลมเป็นกองครับมันจะได้อะไร อยากให้บ้านเมืองของเราจเจริญนไม่ยากดูตั้งอยู่ในองค์ปัญจทั้งหข้อคือรักษาศีลหา้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ใย,ยขาดอย่าให้ดังอย่าให้พร่อยเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแลวแค่นี้ก็ตามแม้แต่เป็นพระเราก็ต้องรักษาศีลหา้าถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจไม่ว่าพระรูปหนึ่งรูปใดเป็นพระไม่ได้เหมือนกันถ้าของเราจริงๆนะเราต้องห้ามไได้บอกได้นี่ห้ามไม่ได้บอกไม่ได้อย่าปวดเลยเมื่อกปวด ยาเจ็บเลยมันก็เจ็บตา่าฟ้าฟังเลยมันก็ฟ้าฟังอะนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดาเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วมันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเย้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของอะไรทุกอย่างใจเที่ยงแท้นแน่นอนนะั่นไม่มีอีกแล้วไม่พอร้อยปีเดี๋ยวก็จะตั้งตายเดี๋ยวก็จะปลดปรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพวกมึงก็พยายามลงธรรมมเสวดว่าอันนี้จังทุกขังอนัตตาไิเทละนูยบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไว้หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แคมเมน ตอไป็หนก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเองเพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดีอย่าเป็นคนในรคุนต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่างเกิดมานี่ก็มาสร้างบรารมีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่งเกิดมา ทำลายประเทศชาติบา้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีปาปปนก็อยู่อย่างนี้แหละบางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่าบาปแต่กรรมทำลายประเทศชาติบา้านเมืองของเราก็เคยเที่ยวชกเที่ยวขโมยเที่ยวฆ่าเที่ยวปลน้นเที่ยวจีเขาเที่ยวปล้นทรัพย์เขา,ลเขาแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์เที่ยวอิจฉาตาหลอนกันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรม ไม่ใช่เกิดมาสั่งบรมีรอกสั่งบรมีกันเถอะมาสั่งคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองขวกเราเถอะคนที่เขาเกิดมาสั่งบรมีก็กตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามนาทีของกันและกลานด้วยพยายามรักษาศีลห้าศีลแปดไปเถอะเพื่น 5, นอน,นั่นเลยที่ได้เป็นพาห,าหนะขับขี่ไปในทางธุระกันดาร